สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ หรือ NIDA ร่วมกับหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา การวิจัย และการสร้างนวัตกรรม หรือ บพค จัดการเสวนาวิชาการหัวข้อ จากข้อมูลสู่โอกาส แกะรอยสารพิษ ปลุกชีวิตแม่น้ำกก โดยมีดร.นิรวัฒน์ ธรรมจักร์ ผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา และทุนด้านพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา การวิจัยและการสร้างนวัตกรรม หรือ บพค เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ณ ห้องประชุม ดร.สมศักดิ์ คุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูล อาคารสยามบรมราชกุมารี สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ การเสวนาในครั้งนี้เป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ และมุมมองจากหลากหลายภาคส่วน ทั้งนักวิชาการ นักวิจัย ผู้เชี่ยวชาญ และผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน โดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ การวิจัย และนวัตกรรมเป็นเครื่องมือสำคัญ เนื่องจากช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม่น้ำกก ซึ่งเป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในจังหวัดเชียงราย และเป็นหัวใจสำคัญของระบบนิเวศ และเศรษฐกิจของชุมชนในพื้นที่ ได้เผชิญกับปัญหามลพิษจากสารเคมีและสารหนู จึงส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำ สิ่งมีชีวิตในน้ำ รวมถึงสุขภาพของประชาชน ที่ต้องพึ่งพาอาศัยแม่น้ำแห่งนี้ ปัญหาดังกล่าวเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการแก้ไขอย่างจริงจัง การเสวนาในครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นที่จะร่วมกันแกะรอย และทำความเข้าใจที่มาของปัญหาอย่างลึกซึ้ง โดยอาศัยเครื่องมือสำคัญ คือวิทยาศาสตร์ การวิจัย และนวัตกรรม เพื่อนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ มาวิเคราะห์ เพื่อระบุแหล่งกำเนิด และชนิดของสารพิษได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมทั้งพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อฟื้นฟูและบำบัดคุณภาพน้ำในแม่น้ำกกให้กลับมาบริสุทธิ์อีกครั้ง